สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันมื้อนี้วันอาทิตย์ฝนตกรินเบิดมื้อมื้อนี้นะ บ่ได้หยังเลยอันนี้ได้แต่ปลาแห้งตัวเดียวพี่น้องเอ้ยคอรออยู่นี่ ทอดไข่ ทอดไข่ดาวอะเฮ้ย <laughs> โอ้ลืมใส่ซีอิ๊วซ้ำ มีแจ่ว ผักผัก ผักสะเม็กอ่อนๆพี่น้องหน่อไม้ มะระขี้นก มามาแซ่บๆนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทาน้ำมันจักบาทก่อน ข้าวเช้านำกัน จักโมงวันสิบโมงสิบโมงปลายนะพี่น้องข้าวเช้ากับข้าวสวย บ่เว้าหลายยายห่างกิน คาบเดียวกุ้มฮอดมื้อแลง ปลาแห้งพี่น้อง แซ่บอยู่ นัวอยู่ปลาแห้ง สมชื่อมะระขี้นกขนาดนั้น <laughs> ผักสะเม็กอ่อนๆ ลืมไข่ต้มผัก ซื้อแนวกินแม่ค้าเพิ่นแถมให้ แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีใจดี เพิ่น เพิ่นมักแถมหั้นแถมนี่ให้ดอกพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นว่า คนเรามีน้ำใจนำกันเนาะ เว้าถูกคอขอกินก็บ่ถี่ เว้าบ่ถูกคอขอซื้อก็บ่ขายเพิ่นว่า <laughs> อืม ตรวจสมผักก่อนนะจักบาท อุ้ย มามา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม อำลำ ส้มผักบัวใส่กะหล่ำหน่อยนึง หน่อไม้ อืม แสงดาวเนี่ยทอดเองงามงาม ลืมจิบซีอิ๊วใส่ซับ กินจังซี่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหน่อย คนที่ตุ้ยเหมือนน่ะกินยังก็แซ่บ หน่อน้อยอันนี้ อืม แซ่บ ผักเม็กอ่อนๆมื้อล่างตู้แม่มัก เอาไปใส่บาตรก่อน <laughs> ยังอยู่ ถุงใหญ่เติบเขาจะฝากมาให้ เพิ่นฝากมาให้เรา เราก็แบ่งกินแบ่งทาน เอาไปทานให้เพิ่นแหน่ เพิ่นมีน้ำใจฝากมาให้เรากินนะพี่น้อง คักคัก ซีนปลาแห้ง เลียวเลย มาเด้อมาเด้อ